เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
จะออกรถทั้งที นอกจากโปรดีได้ของแถมคุ้มค่าแล้ว การดูแลหลังการขายก็เป็นเรื่องที่ต้องนึกถึง
ที่โตโยต้าเชียงใหม่มีโชว์รูมรถใหม่พร้อมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐานโดยช่างฝีมือระดับชำนาญการเครื่องมือครบครันทันสมัยทำงานเร็วปิดงานไวทำให้คุณไม่ต้องรอนานสำนักงานใหญ่สาขามหิดลสาขาสี่แยกไฮเวย์สาขาจอมทองสาขาสัมปะตองสาขาฝางและสาขาลำพูนแยกเหมืองง่าศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์ พี เอ็ม เป็นพิษ โควิดเป็นภัย ใส่ใจสุขภาพ วันนี้เสนอตอน การป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวัน มีฝุ่นละอองขนาดเล็ก รวมถึงเชื้อโรคและสารปนเปื้อนต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นอีกมากมาย โดยปกติแล้วจมูกของเราจะมีขนจมูก ที่ช่วยกรองฝุ่นละอองต่างๆ ก่อนเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ แต่ปัจจุบันได้เกิดปัญหามลภาวะทางอากาศที่รุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งจมูกของเราไม่สามารถกรองฝุ่นนี้ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ จึงต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงและป้องกัน โดยการสวมหน้ากากแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ที่มีประสิทธิภาพป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หากไม่ใช้ เอ็น เก้าสิบห้า อาจจะใช้หน้ากากอนามัยที่มีฟิลเตอร์ สาม ชั้น หรือซ่อนผ้าเช็ดหน้าหรือทิชชู่ไว้ด้านในก็ได้ พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด และใช้เครื่องฟอกอากาศ โดยเฉพาะอาคารที่มีการเปิดปิดประตูบ่อยครั้งค่ะ สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้เจ้ารายงานตัวในวันนี้วันจันทร์ที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเน้อเจ้าเจ้าจี้ติดตามมาติดตามรับฟังข่าวกันเนาะคุณผู้ฟังวันนี้รายงานตัวพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายและแม่ฮ่องสอนเจ้ารายงานตัวพร้อมกันกับโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าและรายงานตัวพร้อมกันกับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวข่าวสดใหม่ตึงวันเนาะและแน่นอนเจ้าวันนี้ตั้งเกาติดตั้งเกาสัปดาห์กับสภาพอากาศที่จุ้งยังคงอ่าหันก่อนะเจ้าหันดอยอยู่เนอะเจ้าแต่ว่าแต่คืนนี้คือต้องเปิดหน้าต่าง <laughs> จักผ้าม่านออกเตกพัดลมเห็นน้อยเนาะโอ้ อากาศแบบปุ๊บปั๊บกันเลยนะเจ้าแต่วันนี้ก็ได้อ่าเปิดพัดลมกันตั้งแต่ช่วงเจ้าจี้ตีตากันเลยเนาะโอ้เป็นขนาดนี้เลยกายนะจ๊ะอ้าวเพราะฉะนั้นก็คงต้องเกาะติดสถานการณ์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เอ่อเร่งด่วนกันลักษณะจะอี้นะเจ้าและที่สำคัญก็คือใส่ใจรักษาสุขภาพกันนักๆเลยเนอะเจ้าด้วยความห่วงใยเนาะเอาละเจ้าวันนี้กับหลากหลายข่าวสารอยู่เป็นกู้เป็นกิมคุณผู้ฟังเนาะและก็แน่นอนว่าสภาพอากาศที่จุ้งจมกันอยู่แบบแบบเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไรกันพ้องนะเจ้าและก่อนอื่นที่จะไปยังข่าวสารต่างๆนะเจ้าทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามชมพอการไลฟ์กันอยู่ตอนนี้นะเจ้าง่ายๆกันเลยเนอะภายที่ กำโทรศัพท์มือถืออยู่เนี่ยนะเจ้าก็สามารถไปที่ Facebook ของคุณผู้ฟังแล้วก็ไปเซ้าตัวหานะเจ้าโดยพิมพ์ไว้เก้ารู้เท่าทันสื่อวันนี้เรามีไลฟ์กันตัวเนาะในวันจันทร์แล้วก็วันการนะเจ้าทักทายพี่เชาเอื้องเนอร์นะเจ้าวันนี้มาตักเอิ้นกันแล้วเรียบร้อยสวัสดีเจ้าพี่จุ้งสวัสดีเจ้าทักทายนะเจ้าหมอนอจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าวันนี้เชียงใหม่อำเภอเมือง พี เอ็ม สองจุดห้า เต้าใดจ้านะเจ้าจากลักษณะการพอหันด้วยตาเป่าจะอี้นะเจ้ายังคงอยู่ที่บ่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะแต่ว่าในช่วงควายๆบ่แน่นะเจ้าหมอนอตเนาะเพราะว่าสภาพอากาศที่ปิดเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ปริมาณค่าฝุ่นละอองนะสูงขึ้นแต่เปิ้นมีกะค่าระยะเอาไว้นะเจ้าว่าอย่างใดเหี่ยออกไปตั้งนอกตั้งป้างก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้เหี่ยเตอะนะเจ้ายังคง จากข้อมูลจากตังส่วนกลางเปิ้นบอกว่าตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะเจ้ามีห้าสิบหกพื้นที่นะเจ้าทั่วประเทศและหนึ่งในนั้นก็จะมีเชียงใหม่ละปูนกันแหมตัวเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อทราบข้อมูลจะอี้กันแล้วเรียบร้อยก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปและใส่ใจรักษาสุขภาพตัวเก่านักๆเลยเนอะทักทายคุณประสบโชคครับจากจอมตองตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงนี่มารายงานตัวกันแล้วเรียบร้อยขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้าเอาละ กันว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นต่อไปช่วงนี้สภาพอากาศนะเจ้าข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะก็ยังคงมีเอ่อเรื่องที่จะเอิ้นมาว่าเมื่อเจ้ายังคงอากาศเย็นกันอยู่นะเจ้ามักเจ้ายังคงอากาศเย็นกันอยู่และอุณหภูมิจะลดลงนะเจ้าประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อยู่บริเวณตากกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาส่วนยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าและในวันนี้จนถึงวันเสาร์กันเลยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวมีเหมยนะตอนเมื่อเช้าและอุณหภูมิจะลดลงแหมนะเจ้า สองถึงหก องศาเซลเซียสนะเจ้าจะมีฝนสักเล็กสักน้อยเป็นซัมตี้นะเจ้าตั้งตอนล่างของภาคแค่เป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเฉลี่ยสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาส่วนยอดดอยยังคงอยู่ที่ สี่ถึงสิบห้า องศาลมตะวันตกความไวลม สิบถึงสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยเน้อเจ้า และอย่างที่บอกกล่าวกันไปนะเจ้าเสาะหาตัวเลขเฮือพี่น็อตบเดียวนี้เลยกันแล้วกันเนาะสำหรับภาคเหนือของเฮานะเจ้าส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะเจ้าค่าเฉลี่ยอยู่ตั้งแต่สามสิบแปดยาวจี้ไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นหมายความว่านะเจ้าเกินห้าสิบนั่นก็คือเกินค่ามาตรฐานในหลากหลายพื้นที่เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงควายๆมาก็จะซ้ำหายไปเหลือนี้นะจ๊ะเพราะว่ามีปริมาณการใจรถใจถนนนักขึ้นแล้วก็มีฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาไหม้นักขึ้นแล้วก็สภาพอากาศที่ปิดเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งแต่ สามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี้คือค่าเฉลี่ยสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของภาคเหนือนะจ๊ะอ้าวแจ้งเอิญกันมาแบบสดๆฮ้อนๆกันไปนะ มาถึงเรื่องราวที่อู้ถึงประเดี๋ยวนี้ละนะจ๊ะปรากฏว่าเมืองเชียงใหม่ก็รั้งอันดับสิบสองเมืองมลพิษโลกโอสถิตินี้สีท่าจะบ่ค่อยท่าสักเท่าใดนะสภาพมลพิษนะจ๊ะตั้งอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ก็วิกฤตกันเลยจ้ะแต่ว่าท้องฟ้าในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ยังคงมีควันฝุ่นต่างๆทีนี้เมื่อพอจากตังที่สูงลงมาก็จะหันได้ทีจ้ะยังจุ้งประเดี๋ยวนี้อยู่ตังที่ต่ำก็พอลงไปบนที่สูงโอ้ยังหันอยู่ล้อดอยอ่ะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าไผ่อยู่ตังที่สูงหรือว่ามีการถ่ายรูปจากตังบนปุ้นลงมาเปิ้นบอกว่าตัดดอยสุเทพเจ้าปตขมุกขมัวแวดเวียงเนาะคุณผู้ฟังทีนี้จากทางเว็บไซต์นะจาก ไอ คิว แอร์ บนรายงานอันดับเมืองมลพิษนะจ๊ะ เมื่อตะวันวานนี้เปิ้นบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรั้งอันดับสิบสองของโลกดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่าค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่สอดคล้องกันกับ พี เอ็ม สองจุดห้า รายชั่วโมงอะไรเจ้าที่รายงานโดยศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะเจ้าก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดนะเจ้าที่หงยาฮอดพิกัดฮอดอยู่ที่สอง ร้อยเก้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือจัดหนักเลยนะเจ้าตองปุ่นเนาะส่วนในตัวเวียงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะเจ้าณพิกัดคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทีนี้ฝุ่นพิษที่เพิ่มสูงขึ้นนะเจ้าสู่ระดับวิกฤตเนี่ยยังคือหน่วยงานทางด้านไฟป่าของจังหวัดปอไปถึงเจ้าหน้าที่เหยี่ยวไฟของกรมป่าไม้หน่วยเสือไฟกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิ้นก็ได้มีการ เน้นย้ำนะเจ้าแล้วก็ลงพื้นที่และก็ฮือเจ้าบ้านแห่งการแปลงแนวกันไฟในพื้นที่ป่าที่มันเกิดอยู่ฮะเจือๆยังได้เหียตัดเนี่ยก็ตึงไม่อยู่ดีไอ้นะเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิกัดตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนตำบลร้องวัวแดงตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงนะเจ้าที่เป็นหนึ่งในพื้นที่บริหารจัดการพิเศษของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เกิดไฟอยู่ฮะเกิดติกๆเต้าแต้วไหม้ที่เก่านะเจ้าขณะที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ในระหว่างการจัดเตรียมห้องปลอดฝุ่นนะเจ้า Safety Zone เนาะเพื่อที่จะลดผลกระทบทางด้านสุขภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยในปีนี้นะเจ้าก็มีการทดลองการใช้งานกันไปแล้วเหมือนที่จุ้งได้นำเสนอข่าวให้กันไปเนาะเอาละแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นยังคงมีนักท่องเที่ยวมาแอวกันแบบเปลือกเปเตอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าดอยอินทนนท์เนาะยังคงคึกคักกันอยู่เนอะเจ้าแต่วันนี้ทางด้านนายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ก็รายงานสถานการณ์ประจำวันนะเจ้าอุณหภูมิอยู่ที่ทำการอยู่ที่สิบสามองศานะเจ้าอุณหภูมิพิกัดกิวแม่ปานเก้าองศาเนาะยอดดอยอยู่ที่แปดองศาสภาพอากาศทั่วไปก็ท้องฟ้าเปิดนะเจ้ายังคงมีอากาศหนาวเย็นในยามเช้ายามงายดวงอาทิตย์ขึ้นนะเจ้าตาวันสัตหันตอนเจ็ดโมงแล้วก็ตอนที่จะยะไปแล้วเรียบร้อยนี่เกือบเกือบหกโมงเกิ่งแมลงกันเป็นต้นไปยังคงมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปกันอยู่นะเจ้าตึงคนไทยตึงคนต่างชาติกันเลยเนาะ ส่วนตังในหัวในเวียงเจ้ากับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับปาติโทคนหลายกันนักหนาปะป้านเลยเจ้านักท่องเที่ยวนักเลยนะเจ้าตึงไทยตึงต่างชาติเนาะก็ปากันไปแอวพอความงดงามตระการตาของรถแห่บุพชาติที่ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างวิจิตรงดงามกับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าจัดขึ้นเป็นเตื้อที่สี่สิบหกแล้วนะเจ้าประจำปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจัดขึ้นระหว่างวันที่สาม สี่ ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในปีนี้จัดยิ่งใหญ่เจ้าภายใต้แนวคิดเสน่ห์ล้านนาบุผาเวียงพิงมีหน่วยงานและก็สถานศึกษาส่งรถบุพชาติร่วมประกวดแล้วก็ร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมตึงหมดสาวสองขบวนโดยการปาตีโทกับนี่นอกจากนี้แล้วนะเจ้าบริเวณสวนสาธารณะหนองบัวหาดซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเกาะเนรมิตดิดนิ้วเจ้าเพื่อเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวให้นักท่องเที่ยวได้แอลพอแล้วก็ชมความงดงามของดอกทิวลิปนะเจ้าหลากหลายสีสันดอกไม้นานาพันธุ์ต่างๆสุดวันสุดคืนนักท่องเที่ยวก็ไปแอวกันอย่างอุกหนาเลยเจ้าแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็ประเมินว่าในช่วงเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับนี้นักท่องเที่ยวที่มายังจังหวัดเชียงใหม่นี่แตะหลักแสนคนกันเลยเจ้าสำหรับใครที่ไปมาแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ชื่นชมความงดงามได้เช็คอินอะไรอย่างต่างๆกันไปแล้วก็เก็บภาพความประทับใจกันแล้วนักหนาป่าป้านกันเลยนะเจ้าม่วนงานสลาวเนอร์ ทักทายคุณเจษฎาตัวนะเจ้าเนี่ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชมพรไลฟ์กันตัวเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าเอาล่ะมาถึงข่าวดังเจ้าอ่าที่ว่านี้นั่นก็คือเป็นยับละเด้อสำหรับมือยิงตำรวจเวียงชัยหลังจากที่แมปอยู่อ่าปืนต้นดอกเจ้า เมื่อตอน สี่โมงสิบห้านาทีเจ้าของวันเสาร์ที่ผ่านมา สี่ กุมภาพันธ์ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิ้นก่อสนที่กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากจังหวัดเชียงรายนะเจ้าหน่วยอาวุธพิเศษตำรวจภูธรภาคห้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เวียงชัยแล้วก็สถานีตำรวจภูธรต่ำใกล้ต่ำหิมเจ้าที่ตำรวจตชดหน่วยสุนัขตำรวจนะเจ้าแล้วก็มีการอำนวยการกันร่วมกันนะเจ้า ได้ รวบตัวป้อใจวัยสามสิบหกปีคนหนึ่งเปิ้นเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะเจ้า จังหวัดนราธิวาสวะเนอกุลผู้ฟังได้ก่อเหตุยิงดาบตำรวจอายุสี่สิบเอ็ดปีนะเจ้าซึ่งเอ่อเหตุการณ์อยู่ที่สภ.เวียงชัยเสียชีวิตขณะที่เข้าปิดล้อมกวดค้นเพื่อที่จะซ่อหาอาวุธแล้วก็สิ่งผิดกฎหมายเหตุเกิดเมื่อช่วงตอนเจ็ดโมงงายของวันเสาร์ที่ผ่านมาบริเวณกลางต้งนะเจ้าบ้านชัยภูมิหมู่ที่สิบตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะหลบหนีไปทีนี้เจ้าหน้าที่เปิ้นก่อได้ปูพรมเซาะตัวหาเจ้าอย่างใดเหี่ยก็คิดว่านายคนนี้สีท่าจะหลบหนีเป็นเส้นทางนี้แน่นอนเอ้นะเจ้าจากจุดพิกัดพื้นที่เจ้าหน้าที่ปาตัวล่าสุดก่อนที่จะหายแสบไปโดยส่วนของเจ้าบ้านรายหนึ่งนะเจ้าเป็นพื้นที่สวนประมาณสาวไร่มีตึงสวนซักสวนผลไม้แล้วก็แปลงเกษตรแล้วก็บ่อป่าประมาณสี่สามห้าหกบ่อซึ่งก็น่าจะสามารถเป็นที่ลกที่แมบได้ห่างไปบ่เกินกิโลเจ้าก็ยังบ่ปะเตอเจ้าหน้าที่ก็วางแผนในการกวดสอบพื้นที่แวดต่ำแวดต่ำหิมเนาะประกอบกับคำอู้จ๋าบอกเล่าของเจ้าบ้านที่ปาหันผู้ต้องสงสัยก่อนจะเข้ากันปิดล้อมกดค้นกำจุดกำจุดในที่สุดแล้วนะเจ้าห่างไปแหมสักสองกิโลมีการลาดตระเวนทุกๆ สองถึงสาม จุดแวดแวดนะเจ้าปรากฏว่ามันก็เป็นที่เป่งๆนะคุณผู้ฟังแต่หญ้ามันขึ้นสูงขนาดนั้นเลยก็ว่าป้าเตื้อ ถอยกำลังถอนกำลังออกจากพื้นที่ทีนี้ได้ยินเสียงไม้ดังแขวบคุณผู้ฟังเจ้าโอ้เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณว่านิ่มๆก่อนเนอ ปรากฏว่าแมปซองอยู่ที่ปืนต้นต้นไม้ดอกหญ้าต่างๆนะเจ้าแต่ก็ยอมเข้ามอบตัวเนาะคุณผู้ฟังกวดค้นก็มีอาวุธปืนสองกระบอกนะเจ้าเป็นยี่ห้อ ซี แซด เนาะขนาดเก้ามมแล้วก็ลูกโม่บ่ฮู้ขนาดแหมแล้วก็ศูนย์แหมปะเลอะปะเต๋อเบื้องต้นก็รับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุก็ได้ยิงข่มขู่เจ้าบ้านไปก่อนถูกเจ้าหน้าที่นำหมายสารเข้ามากวดค้นก่อนนี้นะเจ้าคุณผู้ฟังไปกลางตรงระหว่างห้าเนี่ยดาบตำรวจผู้ตายเนี่ยคุณผู้ฟังพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ก็ล่นโตยไปเนาะก็มีการต่อสู้กันจากนั้นก็ยิงสวนกันไปเจ้าแล้วก็ว่ายน้ำข้ามเหมืองไปแหมทีนี้เสื้อก็อันเอ่อออกไปเหี่ยวคุณผู้ฟังก็เหลือก็ตัวมงลงมงลงเนาะเอ่อหลังจากที่ลักแมบนะเจ้าเอ่อในขณะที่นำตัวไปกวดสอบสอบปากคำนำตัวไปทำแผนที่เกิดเหตุก็ดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไปนะเออเจ้าข้าเจ้าคุณแหเตอเจ้านี่คือเป็นเรื่องราวที่เอ่อ ปฏิบัติภารกิจหน้าที่กันสนั่นปั่นปื้นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะเจ้าของดาบตำรวจคนตัวเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แบบสุดยอดยกนิ้วนะเจ้าในที่สุดแล้วเปิ้นก็รวบตัวคนหายได้แล้วเนาะ ฮ่าใจบดีเจ้าอ้าวมาถึงแหมหนึ่งเรื่องต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวเหมือนกันเจ้าอันนี้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะเจ้าพิกัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะนักท่องเที่ยวจีนหลงป่าเจ้าโอ้ต้นไม้เหมือนต้นไม้แต่แต่วันนี้นะเจ้าเจ้าหน้าที่เปิ้นก็ได้ รายงานว่า อืมได้รับแจ้งจากสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าห้าว่ามีนักท่องเที่ยวคนจีนนะเจ้าหลงป่าบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวกองแลนนะเจ้าเอ่ออายุสามสิบปีสัญชาติจีนเปิ้นได้แอลตีพื้นที่กองแลนเนี่ยแล้วก็เข้าป่าไปทีนี้ออกมาได้ เข้าไปแล้วออกมาได้เจ้าเปิ้นก็เลยออกติดต่อทมตัวช่วยเหลือเนาะในที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือได้นะเจ้าเอ่อนักท่องเที่ยวก็เลยบอกว่าโอ้ขอบคุณจัดนักมาอันนี้ศูนย์อ่านศูนย์อ่านอยู่ในนี้แน่ๆนะเจ้าแล้วก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เข้าช่วยเหลือได้อย่างไวนะเจ้าบัตตันข้ามคืนสักกำเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือการสร้างความประทับใจนะเจ้าฮือกันกับนักท่องเที่ยวต่างๆบอกว่าจะเป็นคนไทยบอกว่าจะเป็นคนต่างชาติเนาะคุณผู้ฟัง มาถึงแหมหนึ่งเรื่องต่อมาเจ้าก็ยังคงอยู่ที่ สภาพอากาศต่างๆเนี่ยเนาะทีนี้สภาพอากาศที่ว่านี้ก็ยังคงจะอยู่ยาวไปจนแหมหลายเดือนอยู่เนาะเจ้าเพราะว่ามีตึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะเจ้าแล้วก็ฝั่งบ้านเฮาตึงฝั่งบ้านเฮานี่ก็จะมี จุดความร้อนที่เกิดขึ้นนะเจ้าตามธรรมชาติกันไปแล้วก็เปาะไปถึงพิกัดจุดหรือพื้นที่ที่อาจจะมีเจ้าบ้านอาจจะบ่ฮู้นะเจ้าเผาพอเผาแล้วก็ลามบ่สามารถที่จะควบคุมได้ตั้งกองทัพเปิ้นก็เลยนำเครื่องบินนะเจ้า เซตหน้าหนึ่งแปดสอง บินซ้อหาไฟป่ากันไปเนี่ยเนาะทีนี้ตังแม่ทัพภาคสามนะเจ้าแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองภาคสามได้ส่งเจ้าหน้าที่นะเจ้าได้บินลาดตระเวนพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากศพเมยแม่ฮ่องสอนฮอดอมก๋อยเจียงใหม่ต้งหัวจ้างลี้แม่ทาที่จังหวัดลำพูนเมืองแม่เมาะแม่ทะลำปางเด่นชัยแป้ พิชัยอุตรดิตถ์นะจ๊ะปะกลุ่มไฟป่าในพื้นที่ของอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์หนึ่งจุดก็ดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเอ้าเข้าพื้นที่กันอย่างเร่งด่วนเพราะว่าพอขึ้นบินแล้วสัตหันพิกัดนี้แล้วบอกก็เลยสั่งการให้แก้ไขกันอย่างเร่งด่วนกันเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันลามไปลุกไปนี่ยุงปกเตดกันแน่ๆกันเลยเนาะ มาถึงแหมหนึ่งเรื่องที่ม่วนงานสันเล่ากันไปเจ้าหน้าซ้ายเจ้าโอเออเลยคุณผู้ฟังเพราะว่ามีฝนตกก็เลยเยอะเฮอชะล้างหมอกควันได้ไปสัมพองเจ้าช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีการรายงานข่าวจากอาสาสมัครฝนหลวงว่าเกิดฝนตกในพื้นที่บ้านแม่ลานแล้วก็หลายพื้นที่ในตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเมื่อนานประมาณเกินชั่วโมงเลยโอ้ปัจจัยซะหน่อยเลยนะเจ้าแล้วก็ถึงแม้ว่าฝนจะตกบันนักก็สามารถลดนะเจ้าหมอกควันแล้วก็อากาศที่มัน มัวอุ้งจุ้งเนี่ยเบาบางลงไปแล้วก็สร้างความจุ่มนะเจ้าให้กับพืชผลทางการเกษตรบอกว่าจะเป็นลำไยกาอย่างกาเนาะเพราะว่ากำลังแต่งจ้อนะเจ้าในช่วงนี้แล้วก็มีรายงานว่าในช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้นะเจ้าหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเคลื่อนที่ไวของจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ใจเครื่องบินเกษตรแป่งฝนหลวงบริเวณผืนป่าดอยสุเทพแล้วก็อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนาะเขตติดต่อของจังหวัดตากเปาะไปถึงณพิกัดอำเภอตุ้งหัวจ้างจังหวัดลำพูนแล้วก็พื้นที่ป่าดอยพระบาทจังหวัดลำปางเพิ่มความจุ่มฮือกับพื้นที่ป่าแล้วก็บรรเทาฝุ่นละอองขนาดน้อยหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่ตากแล้วก็ลำปางกันแหมตัวนะเจ้าอ้าวยังแควนกันไปเนาะ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการอื่นๆนะเจ้าเจ้าบ้านแม่ต๊อบดีใจเปิงใจเออตั้งเพราะว่าถนนปรับใหม่แล้วเรียบร้อยเจ้าก็สามารถขนย้ายพืชผลทางการเกษตรเนี่ยได้สะดวกนักขึ้นเนาะทางด้านผู้หลวงบ้านบ้านแม่ต๊อบใต้หมู่ที่ห้าตำบลบ้านการอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าก็ได้นำปาเจ้าบ้านจะแสดงความขอบคุณอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าและก็ เจ้าหน้าที่เนาะตีปนบอกว่า ได้แปลงถนนนะเจ้าเครื่องเจ้าบ้านในการเคลื่อนย้ายพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกนักขึ้นเนาะ โดยเปิ้นได้รับเรื่องราวฮ้องตุกจากเจ้าบ้านนะเจ้าว่าเออถนนเป็นมงกาอย่างกาหรือว่าที่แปลงไปแล้วเนี่ยมันได้ชำรุดเสียหายกันไปใช้งานกันนักล้ำก็เลยได้มีการปรับปรุงเส้นทางกันเกิดขึ้นเนาะ ยังแควนเจ้าในการเดินทางสัญจรไปมาได้ค่อนข้างง่ายขนพืชผลทางการเกษตรก็ง่ายนะขึ้นก็เลยเยอะเฮ้อกู้อันปัญญางในการดำเนินชีวิตก็ดีขึ้นตัวเหมือนกันนะเจ้าสุดยอดยกนิ้วกันเลยอ้าว เจ็ดโมงห้าสิบนาทีปอดีเลยเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้าผู้ใหญ่ใจดีในช่วงเวลานี้กับโตโยต้าเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณนะเจ้าแม่แม่กันจะอี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษนะเจ้านักหนาป่าป้านตี้อยากจะเอิ้นให้คุณผู้ฟังได้รับทราบนั่นก็คือก้าอะไหล่ต่างๆเนาะก้าอะไรในที่นี้เนี่ยมันลด สิบห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็บัดใจซะหน่อยเหมือนกันนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็นำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างเหี่ยให้เรียบร้อยเพราะว่ารถแข็งแรงรถปลอดภัยนะเจ้าสมรรถนะรถดีก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราเดินทางได้ดีนะขึ้นคุ้มฮื้อใจฮื้อรถคุณผู้ฟังนะเจ้าบอกว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องลด สามเปอร์เซ็นต์ ไส้กรองแอร์ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าช่วงนี้ก็จะต้องยังให้อากาศในรถสะอาดกันไว้ก่อนนะเจ้าล้างแอร์เปลี่ยนไส้กรองแอร์เหี่ยให้เรียบร้อยป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในรถกันตัวเนาะ ผ้าเบรกชกอัพลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าและก็ยังจะมียางลดสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย แบตเตอรี่ก็พร้อมเทิร์นนะเจ้าก็มีส่วนลดนักหนาป่าป้านกันเลยเนาะส่วนท่านใดที่นำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างแล้วนะเจ้าสามารถนำก้าใช้จ่ายแต่เนี่ยไปใจลดหย่อนภาษีกันได้ด้วยอ่าอันนี้คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันด้วยนะเจ้า ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า กับโตโยต้าเชียงใหม่สามารถที่จะไปใช้บริการกันได้สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดล ขอบคุณเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือเจ้าติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันต้องตินีต่ออัน ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เนอเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนาะ ห้องข่าวชมรมเจ้าวันนี้ปลอดภัยดี <laughs> สบายใจกันทุกท่านนะเจ้าเช็คสัญญาณแล้วเรียบร้อยแล้วก็แจ้งเอิ้นมาว่ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยเนอร์ตัง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญคุณเขาฮอดแล้วก็ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ มวลชนอ่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สกแปงล้านนาขอบคุณเจ้าและยังจะมีวิทยุเชียงใหม่เมืองงามวิทยุสหกรณ์การเกษตรเจียงดาวกันตัวเนาะขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าเอามาต่อเนื่องกันที่ข่าวสารบริการเจ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดงานวันมะเร็งโลกจ้ะกระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตระหนักกันถึงการกวดสุขภาพหยุดส่งต่อข้อมูลปลอมๆเกี่ยวกับมะเร็งกันตัวนะเจ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าเปิ้นก็เป็นพิธีเปิดงาน ไปร่วมงานพิธีเปิดงานดังกล่าวนะเจ้า World Cancer Day เนาะจัดโดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเจ้าแล้วก็ภาคีเครือข่ายภาคเอกชนเนาะเปิ้นบอกว่า โรคมะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆนะเจ้าของคนไทยแล้วก็ทั่วโลกมาโดยตลอดเลยที่ผ่านมาก็ผลักดันนะเจ้าให้การรักษามะเร็งในกู้พื้นที่น่ะ ให้เข้าถึงได้ง่ายนักขึ้นอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยนักขึ้นแล้วก็ภายในสี่ปีนี้จะมีแผนการจัดซื้อเครื่องฉายรังสีให้กับกู้จังหวัดนะเจ้าที่มีความพร้อมเนาะแล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยนะเจ้าใช้เวลาเดินทางในการเข้ารับการรักษาน้อยกว่าสองชั่วโมงกันตัวแล้วก็ยังมีการผลักดันการรักษาแนวทางแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกให้กับผู้ป่วยกันตัวเพราะว่าแต่ละคนตอบรับการรักษาแตกต่างกันไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอื่นๆเข้ามาผสมผสานแล้วก็ให้การรักษานั้นเนี่ยได้ผลหนักที่สุดเลยนะเจ้าแต่ที่สำคัญนั่นก็คือขอให้คุณผู้ฟังได้ใส่ใจรักษาสุขภาพกันนักๆนะเจ้ามีอาการผิดแปลกอะไรหยังกับตัวเก่าหรือว่ากู้คนปลอดภัยดีบ่เป็นหยังบ่เมื่อยบ่ไข้แต่การกวดสุขภาพกู้ปีก็จะถือว่าให้เฮาได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็รู้ว่าจะเยี่ยงอย่างใดกับตัวเก่าเยี่ยงอย่างใดกับสุขภาพเนาะ รัฐบาลเชิญชวนผู้ประกอบการโรงแรมเจ้าแล้วก็ที่พักรายใหม่ๆลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เจ้าแปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เนอะคุณผู้ฟังทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าแล้วเนี่ยนะเจ้าแล้วก็มอบหมายให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักๆในการดำเนินโครงการล่าสุดนะเจ้าเปิ้นก็เลยได้กำหนดรายละเอียดแล้วก็ช่วงเวลาดำเนินโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าซึ่งกิจกรรมแรกในเดือนนี้นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เปิดให้ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรายใหม่ที่ยังบ่เคยเข้าร่วมโครงการก่อนหน้านี้สมัครเข้าร่วมโครงการได้ผ่านต่างเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะเจ้าแปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เนอะอ่ะแล้วก็อาจจะได้ช่วยให้ผู้ประกอบการโรงแรมรายใหม่ๆนะเจ้าได้มีสภาวะเศรษฐกิจการหมุนเวียนต่างๆได้ดีนักขึ้น มีการเตือนภัยกันเข้ามานะเจ้าว่าโรคอาหารเป็นพิษนะเจ้าเกิดขึ้นกู้เปี้ยในช่วงต้นปีจะอีมกรากุมภามีนาเพราะฉะนั้นแล้วขอยึดหลักสุขอนามัยนะเจ้าฮ้อนสุกสะอาดเนอะคุณผู้ฟังทีนี้การเฝ้าระวังสถานการณ์โรคอาหารเป็นพิษนะเจ้าที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงต้นกุมภาเนี่ยเนาะโอปาผู้ป่วยไปแล้ว หกพัน กว่ารายนะเจ้าอัตราป่วยก็อยู่ที่ เก้าจุดสามห้า ต่อแสนประชากรบ่มีภัยเสียชีวิตเจ้าแต่ว่ามีผู้ป่วยนักขึ้นในลักษณะจะอี้เนาะเพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยออกประกาศว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อแบคทีเรียต่างๆในอาหารนะมันมีนักขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่ป่วยโรคอาหารเป็นพิษก็จะมีอาการนะเจ้าไข้หักไข้ต้นลูกท้องเจ็บท้องเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็ถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดต่างๆแล้วก็อาการรวมๆนะเจ้าเจ็บหัวคอแห้งขยากกินน้ำเมื่อยไข้และสามารถแพร่เชื้อไปยังผู้อื่นได้จากสิ่งปฏิกูลจากร่างกายเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำอาหารนะเจ้าขอให้สะอาดที่สุดเนาะสุกที่สุดกันตัวเนอะเจ้าก็ คนเลือกซื้ออาหารที่สดสะอาดนะเจ้ารูปรสกลิ่นสีแบบผิดปกติแล้วก็ทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะเอามาปรุงอาหารแล้วก็ขอให้แบบสุกแบบสุกแต๊ๆนะเจ้าคุณผู้ฟังบัดใจบอกเฮ้ยมันมักสะดุ้งกับบอลละกะหรือมาอันก็แบบสดๆกันไปเลยนะเจ้าเลือดยิ้มยิ้มกันไปเลยอันนี้ต้องใส่ใจกันหน่อยนะเจ้าว่าถ้ากินแล้วอาจจะเกิดเหตุกันกับ โรคอาหารเป็นพิษได้นะเจ้าด้วยความห่วงใยตั้งแต่เกิดมานี้จุ้งเป็นอยู่สองเตื้อเจ้าแตบแซว <laughs> เสียบใส่น้ำเกลือพร้อมป้าโถแม่เป็นเจ้า เรามาระวังกันตัว รัฐบาลจะปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะเจ้ามีผลสิบห้ากุมภาพันธ์นี้แม่ก้อยก่อนเดี๋ยวสิบห้าก้อยเติมบ่ใจหลายแล้วเนาะรถยังต้องใจอยู่นะเจ้าเปิ้นบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะเจ้าหันชอบเพื่อปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงแหมห้าสิบตังค์ลิตรละห้าสิบตังค์เนาะนี่คือราคาขายปลีกอยู่ที่สามสิบสี่บาทเกิงนะเจ้าลิตรละสามสิบสี่บาทเกิงจะมีผลสิบห้ากุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นการปรับลดลงเตื้อแรกในรอบเจ็ดเดือนของน้ำมันดีเซลนะเจ้าโดยกระทรวงพลังงานเพื่อจะพิจารณาสถานการณ์น้ำมันโลกนะเจ้าพอไปถึงรัฐบาลได้ขยายระยะเวลาในการลดภาษีน้ำมันดีเซลลงห้าบาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาสี่เดือนตั้งแต่มกรายาวจีบจนถึงพฤษภากันเลยนะเจ้าแล้วก็ภาพรวมของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีสภาพคล่องขึ้นละเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้แบ่งเบานะเจ้าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆของพ่อแม่พี่น้องได้ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆนะเจ้าคุณผู้ฟังฝากกันเอาไว้ตัวเนาะ เอาละนะเจ้า เวลาเสี่ยงและข่าวเสี่ยงก่อก็ยังบ่เสี่ยงเตือเจ้ายังคงมีข่าวแหมสปะที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามกันได้ณพิกัดนี้เลยนะเจ้า ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าคุณผู้ฟังติดตามกู้ความเคลื่อนไหวกันส่วนต้องการที่จะฟังจุ้งเล่าข่าววันพุธเจ็ดโมงครึ่งมีนัดกันอย่างแน่นอนนะเจ้าทักทายคุณอาทิตย์กันตัวนะเจ้าคุณอาทิตย์จินาจันทร์ขอบคุณนักๆเลยเจ้านามสกุลคุ้นเคย <laughs> เหมือนเอ่อเจ้าหมูจุ้งเลยนะเจ้าบ่แน่ใจก็ว่าเป็นท่านใดแต่ต้องขอบคุณที่มาชมไลฟ์กันตัวเนาะขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าและก็เดี๋ยววันพุธมาใหม่มีไลฟ์กันตัววันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้อำนวยการสถานีห้องลิงก์สัญญาณขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันอยู่ตลอดจากพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุ้งจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาสวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าว